ยินชายเนาะแกเอากินนี่ ป้านี่กำหนึ่งเลยนี่เฮ้ย กุ้งจะเป็นขักนี่ไว้ต้มพี่น้องกุ้งเอามาบุกแล้วก็ได้ประมาณนี้เนาะ ติดผักกอกผักแพรวผักเสริมผักบัว ไม่ค่อยใส่ เขียด
มือไปที่จะบนไข่
มันนี่ก็ที่นี่ มุกเขียดใส่ดอกแค กับตำกุ้ง
เขากันเนาะ ลูกแค่นี้
นี่พี่น้อง ผักขี้สมทางคมกินกับตำกุ้งเข้ากันค่ะกันยัง สบายดีพี่น้อง สบายดียามเที่ยงเที่ยงเลยจังสิพากันไปหากินพี่น้อง เออแบกพะแยง สิพากันลงน้องสอนกุ้งพะแยงก็ขาดขาดเมื่อวานนี่ไปซื้อกะ ห่านในรักซ้ำมีอยู่ขายห่านเดียวกับมันเบิดก็เลยบ่ได้ขาดแล้วก็มายิบเอามันพลอยไปแล้วพี่น้อง ยิบเอาพอได้สอนกุ้งได้สักกำหนึ่งก็พอได้ มาตำว่ะตำกินเที่ยงเอามากอกมาใส่น้ำเสียดายบ่มีผักซีกินกับเนาะ ตำกุ้งกินกับผักซีเข้ากันแต่ว่าบ่มีบางกุ้งก็ขาด ตำกุ้งกินข้าวเที่ยงกินข้าวกินน้ำแล้วพักผ่อนแล้ว คาบบ่ายคาบแรงว่าสิพากันไปขุดเขียดหาเขียดเข้าหูบ่ฮู้สิได้หรือบ่ก็รอติดตามตอนต่อไปนะพี่น้องตอนนี้ก็สิมาสอนกุ้งกับบ่มีมือกล้องสิตั้งกล้องไว้เนาะ จักว่าลมสิพัดขาตั้งกล้องลมบ่จัก เดี๋ยวๆสิตำดิบๆกินโลดจังแซ่บ ข่อยปกติเป็นคนบ่กินดิบแต่กุ้งนี่นานๆกินที บ่ได้กินหลายปีแต่ตำกุ้งดิบก็สิมาตำกินได้มื้อนี้ ตำใส่มะกอก ที่ได้บ่มีผักกินกับฮะ ไม่สิเห็นหยังลงแซ่ มึงได้ผู้เป็ดขาวอยู่ เป็ดผู้ ขาวอยู่แคมนองน้ำบกเติบเลย มาสอนกับแม่พลอยใส่ บักดอกเด็ก หัดต่อไม้หรือว่าอันคอนไม้ก็ลาย ก็พะแยงควากกว่าเก่าเลยเลย เออดอกหักชีแหล่เนาะตัวนี้
นี่ก็คือมันต้องมีเกียรติ
เออ
เอาเทียมมัน
คะแนนสีทันมันนะ
ปัดปัด
มันแล่นลงน้ำต้นจมมันทันมันนะที่พาเขียดนี่เริ่มต้นจากจุดแถวนี้หรอกกู
เก้านี่เปิดไว้สิกันยังไม่รู้เลย
ดอกบัวไม่ค่อยมี เออ หาขวัดหาเขียดตามคอนไม้คอนตอกตามกองขี้เหยื่อนี่ แต่เก่าไปหาเขียดก็หาไปสิเลยหูจีหล่อห้างหูได้กินเกี้ยงมันก็เข้า
หนาวทีนี้มันหมุนอยู่ในเกียรติ
ดอกบัวมันอันนี้เบิดหรือเป็ดกินมันเหรอ เป็ดกินมันบอกคือหมุนเบิด วิทยามมันเลยเนาะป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 ะ ตั้งกล้องไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย ไป ป่าพักขะแยงอันนี้ โอ้เบาดอกไปต้องมันหอมกุ้มๆอยู่
หอมห่วยห่วย สบายดีเด้อพี่น้อง
ปลาบอนจำแจมจำแจม ไปบุหลายพี่น้องบ่ได้ลงเลิก ก็ต้องสอดยามแรงจังถือเพราะได้เล่มอยู่นี่เด้
โตพอได้ต่ำ
เอาแต่กุ้งนะเอากุ้งไปตำเนี่ย ซิวได้เอาลูกพี่น้องเลย ลายอยู่ได้กุ้งน้องนี่
มีน้องเดียวอันนี้เนาะ
แต่กุ้งแบบนี้นะเออบทอื่นมันมี
แห้งหมดละ
ถั่วไหหน้าบไดมีบทมีน้ำได้เด้นี่ กล้องกับโฟกัสนี่นะพี่น้องตัวใสๆน้อยๆ ทอดลายบาทพุ่นละ จังสิพอตำ
เงียบหนึ่งพอตำละ
บ่าวดอกนอนทาอยู่
ชิว
ตำใส่มะกอกของเข้ากันคักเลย
แซ่บเท่าใดตำใส่มะกอก
มีผักหนอกกินกับแห้งขักเนาะคือเบเฒ่าตำตะกี้
มีผักหนอกมีผักชีปะ
ตะกี้ผัดผักหนอกตำคันนาผัดมีคู่มือนี่บ่มีได้
แซ่บ
เก่าผักนอกธรรมชาติตำคันนานะ
คงแซ่บเลยค่ะ
กุ้งไปงุ้มเอาดอกตะกี้นะ
เนาะ อืมมันตัวใหญ่มันตำเลย
งุ้มเอาตัวใหญ่มันให้ได้พี่น้องมันอยู่ตามห้อยตีนคนห้อยงัวห้อยควาย
ได้สักตำหนึ่งมาตำ
อยู่ในน้ำ
ตำใส่มะกอกบ้าโต
ไปเก็บขี้ตกแล้วก็งุ้มกับ ไปเถ่าได้กำหนึ่งมาตำใส่มะกอกกินกับผักนอกปะ
เจียวกุ้งเนาะเขาเอิ้นเนาะ
อ่ะ
มันได้ได้เย็บหนึ่ง
อ่ะหยิบหน่อยหนึ่งโอเคพี่น้องสอนต่อ
เออสวยเลย
สอนสองบาท ได้บาทละยิบพี่น้องเลย
แล้วมันไม่เที่ยวมา
เออตอนแรงมันถึกหลายกลางเว้นมันบ่ค่อยถึกปานใด ปกติสอนแต่ยามแรง
แดดมันนี่ลงนอกคิดว่าแล้ว
มันอยู่เลิกๆผู้เนาะกลางเว้น เบิ่งเป็ด
ย้ายเถื่อยิบแต่ กิน
เออ สอนละหลายบาท มีแต่ตัวใหญ่ๆ ตัวน่ะเป็ดน้อยกับแม่มัน มีแต่คอนไม้ต่อไม้พะแยงต่อพะแยงบาทหนึ่งก็ควักแล้วล่ะ หักละ พี่ ตัวนี้
เด็กแดด
หลุดมาแล้ว
เด้นี่ นี่
อืม
สองบาท เอาอีกสักมันก็ได้
เออ
มันได้กินแล้วก็
ก็ได้ตำเนาะ
ขาวสวย
ตำจำคุย สอดมาเลยพี่น้อง รอบสาม ลืมกดถ่ายเมื่อกี้นี่ สาตั้งกล้อง ได้เอาน้ำใส่
ลายตัวมาตัวนึงเห็นบ่
เออรอบนี้ร้ายเติบ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆได้พี่น้อง ดินชายเนาะ
อืม
แก่เอากินนี่นี่ ป้านี่กำหนึ่งผู้ใดนี่
อืม
ต้องมากระจายไปแถวนี้อีกนี่
ใจอยู่
ปลาเขาไปได้เอาพี่น้อง เอาแต่กุ้งเขาสิเอากุ้งไปตำสดๆแซ่บเด้อ ทำไมกรุงเทพตะกี้ ยิบเดียวใส่ผักหลายๆเจ้าก้อย
โอ้ยกินเป็นพญาหัน
อืม อดบ่ไหวได้กุ้ง กับปลาดิบข่อยบ่ได้กินจักดิแต่กุ้งดิบนี่กินอยู่ นานๆที ปีนี้กินเถื่อที่ช่องเลยได้นี่ขับตำอีกบ่นี่ ตำกุ้งดิบนี่
เสือสามได้นี่
เถื่อชามบ่
อืมมันก็กิน มันแต่กุ้งนั่นแหละ
ปลาข่อยบ่ได้กินพี่น้อง มันกระจายกันตัวน้อยมันเนี่ยพี่น้อง นี่เด้อเฮ้
อืมเมื่อแต่ยังไม่เลือก
ย กุ้งจะเป็นขักเลยอ้อยต่อยเลย ลายอยู่มันจะแบบนี้แหละนี่
ขี้ดินเงียบดี
ไปพูด
ไปพุ่นเลยบ่
ถอนสี่ห้าบาทบาทสุดท้ายแล้วพี่น้อง
ก็แล้วเขาตัด
พอตำแล้วก็อยาก
ไปซิวรอบ
อืม ปลาซิวน้อยเนาะ
ลงหลไปซิวลาย
เนื้อแล้วก็ล่างน้ำดีเลือกเหนียว ไปตำพี่น้อง กุ้งไม่ใช่เลยก็จะเลี้ยงข้าวโซะอยู่ ขายแพงเติบเลย โลหนึ่งหลายร้อยเติบนี่นะ พอเห็นก็จะขาย
ยิบเดียว
ยิบมือนี่ยิบซ้ำบ่นี่ทำพอยิบกิน ซ้ำนี่บ่จักเลยกว่านี่ฮะ
วันนี้น้อยหนึ่ง
เขาขายกว่านี้น้อยหนึ่งเนาะเขาขายหกสิบบาทเดี๋ยวนี้กว่าแปดสิบผู้จักเดือน ปลายปีที่แล้วหกสิบบาท
เป็นหลังละ
อืมสี่ห้าปีที่แล้วเดี๋ยวนี้ยันแปดสิบผู้จัก
แพงเนาะ
เขาก็ใส่ผักซอยหลายๆใส่นั่นใส่นี่หลายๆ ก้อยกุ้งเต้นกรุงเทพนะ
เด็ดเด็ดเด็ด คนไปซื้อ เนาะ
เออคนปลาซิวน้อย ดีก็สิล้างแยงเมื่ออะไรพี่น้องเมื่อล้างสะอาดล้างน้ำตำ
มันจะยาก
ใส่กรอกกินแซ่บๆ เออผักแพรวก็มีอยู่หน่อย ผักขี้เหล็กก็แก่เบิดมันน้ำเบิดละเสียดายเพิ่งผักกินกับ แก่เบิดแล้วกกใดก็บ่มีแนม บ่าวงัวเป็นหลังมานะ เมื่อกี้นอนไปใช้บ่ทันได้นอนอยู่พี่น้อง บ่ได้ขุดปูบ่ได้เข้าป่าหน่อไม้มื้อนี้
เขาก็พอได้แกงเด้
อืม
ตัดแกงกันไม่
เออ
ว่าหายากแล้วได้เดี๋ยวนี้ได้
เออหายากแล้ว โอ้ว่างัวเพิ่นออกมาไถนามันหลังกินน้ำ
เบิดแล้ว
ลมแห้งแห้งผู้บักดอกกับงัวก็สีกลมกลืนกันเลย
เบิดน้ำ
นั่งคุกหมก
ก็มากินแหงเอา
ไป ล่างไปแย่ง พยานงัวเหยียบโทรศัพท์เพิ่นเพิ่นปาโทรศัพท์อยู่หั่น เมื่อกี้นี่มายืนกินน้ำเฮียงกันกำอยู่งัวก็เลย มันออกมาแต่ในไหนาเพราะว่า เกี่ยวข้าวแล้วก็ปล่อยงัวได้พี่น้อง ปล่อยมันกินตามธรรมชาติมัน มากินน้ำเฮียงกันกำอยู่กินน้ำแล้วข้าวไรอ้อยแล้วไปเลยอุ้ยบ่าวดอก แนมแล้วก็มาทันคือจรวดนี่ ไปก็บังได้อุ่มผักขะแยง มาเบิ่งต่ออยู่เที่ยงพี่น้องเวลาเขา ล้างเรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็ล้างจากซอนยาก็ล้างไปน้ำแล้ว แต่ก็ยังขี้เหงื่อออกบ่คักปานใด ใครอยู่ดอกช่วงนี้เกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆมีเพื่องมีหญ้าให้นะท้องเบ้งลึงอยู่ตัวใดกับพี่น้องเลย แต่พอมันแรงคักๆจักหน่อยนะ เพื่องกับบ่ได้มีจักเส้นได้นะให้นะนะมีแต่ขี้ดินทรายขาวอยู่จากหญ้าหาดกๆหกๆก็จักหายไปใส่เบิด ตอเพื่องกับแม้แต่ตอเพื่องก็ยังบ่มีนะมีแต่ขี้ดินทรายพงๆขาวๆขึ้นมา บัดจักหน่อย อันนี้เห็นนะแต่ละโตอิ่มอิ่มช่วงนี้ เกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆมันได้ท้องเบ่งลึง มันมีเพื่องให้กินแล้วก็ยังมีหญ้าอยู่นะ มัน เวลามันออกมาก็สิหลังตามหลังกันออกมา ไปกินตั้งแต่ปล่อยออกจากคอกไปกินจนตะเว้นเที่ยงแล้วมันก็สิออกมากินน้ำแล้วก็สิมาหาเล็มหญ้าแห้งหญ้าเหี่ยนตามไรอ้อยต่อ เฮ้ย มาหาเอาเกิบก่อนแม่ว่าใช้ถือพะแยงย่างไว้ก่อน เฮ้ย อิ่มช่วงนี้พี่ขึ้นมาแน่แต่ละโต อ้วนพี่ดีงามแน่เห็นว่าตัวน้อยกะ น้อยกะส้มน้อยอยู่ นี่พี่น้อง กุ้งของเราเลือกแล้วก็ได้ประมาณนี้เนาะ ได้ต่ำโอ้ซ้ำนี่ก็เจ้าคายได้ฮอดช่องทงได้ เจ้าคายได้นี่ มักกอกผักแพรวผักเสริมผักบัว แม่พอใส่จะเป็นคนตำมันจะเป็นหมักสมมอเนาะ ลงครกเรียบร้อยพี่น้อง
ใช้มากหนึ่งพอบ่
จักเลยเด้อ พอที่เบะจะมักเดียว มักกอก ช่องหน่วย
ทั้งหน่วยโห
กินไปนั่นแหละมันจะไปผัง
อืม
คักอยู่ได้ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้เนื้อลายเลย
มะกอกอันนี้
เนี่ยลายคุณซื้อมาสนุก
เออ
อันนั้น
ตัวได้เนื้อลายแล้วเอาไปพังรดในมัน
อาหารกกใหญ่คือบ่มากเนาะ
อืม บ่เห็นหมากเห็นมี เออดกอันนั้นดกคูปีมะกอกกระดูกหัน
ดูใส่
ห้องการนะเด้แคมบ้านนะดกสุมสุอยู่ได้
มิแต่แบ่กินนะ
เป็นพั่วเป็นพั่วหล่นลงมาแบ่กินในกอง
กระดูกก็แซ่บอยู่ดอก
อืม แคบคือการพอตัวเนื้อมันบ่ลายทำตัวนี้ซื่อ
มากล่องไอ้ตั้มที่ปุ่นกับค่ะ
อันนี้มันมีก็มะกอก
สมบ่หรือเป็นไง
ของแซ่บ
อืม หวานกรอบ
ผาดมะกอกบ่ กอกสองหน่วยเนาะ
หอมขนาดเลย
อืมใส่ข้าวคั่วพี่น้องหอมเตดังปุ่มผักหอกผักหอม ของคู่กันได้มะกอกกับกับปุ่นเอ้ยกุ้ง ของแซ่บโอ้ยน้ำลายไหลหิวข้าว กูหิวสิไปใช้สิบ่าย ตรงน้อยนี่ก็บ่ายโมงพี่น้องเอ้ย
เราไม่ได้ตำละเอียดเลย
เออตำบ่ได้หมุนพี่น้องเอ้ย
อืม
จังแซ่บกุ้งตัวน้อยๆนี่ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง ไผสิอดใจไหวบ่กินเอ้ย คำปลาน่ะบ่กินพ่อยกุ้งปีนี้ช่องเถื่อกินชามเถื่อกินละ
ไปพี่น้องเด้อพี่น้องไปมากินคนเด็กน้อยนอนไม่ได้ตื่น บัก
น้อง
บักกว้างได้มั้ง ทำงานอยู่เนี่ย
นั่งนั่ง
มันเดียว
ละเอียด
มันนี่กับที่นี่
มันนี่ก็จะบนไข่
มุกเกียดใส่ดอกแค กับตำกุ้ง
เผากันเนาะ
ดอกแค่นี้
นี่พี่น้อง
ละเอียด
ผักที่สมดังคมกินกับตำกุ้งเข้ากันค่ะกันยัง
ใส่ผักชี
หลังลืมลงเขามีผักซีกินนี่ค่ะ
ซื้อมา บ้าน
ใส่พริกของเขา
เดี๋ยวได้มีผักที่สมลายกว่านะดังคมเพิ่งเป็นรัง อืม
ซื้อมาพากิน
อืมผักของเขา
เบิ่ง ตื่นท่านจังหวะมันตื่นตื่น
ไปไหม
นับตอนนี้
ไม่ให้ปล่อย ได้ได้ได้บ่บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ลูก มันไข่ออกแล้ว
ให้ไป
ตัวละ
อยู่เพื่อนเมื่อวานบ่ได้ให้เขาปล่อยอู่นะสองมือสามมือ
เดี๋ยวเรารีบจะไร
เดี๋ยวนี้บ่ให้ปล่อยให้จากนอนอู่บ่ให้ปล่อย
บักด่างเลยก็โอ้ยอยากนี่ด่าง
มันเป็นบ่เกิดนะ
เช้านี้กินสองคำไม่ไปใช่ กูก่อนบ่ขึ้นกูก่อน
ลูกมันบ่
เอาลูกก่อน
ลูกมันแอบ
ได้แม่
ไปมายันเลย
อุ้มลูก ได้อาจารย์เลยตื่นทันจังหวะอะไร เข้า ไปตำกันไม่ได้หน่อยเลย บักลายไม่ลงตำกัน มันควรหน่อยกินแบบโอ๊ยกินคุยกันคุยกัน
จะหา
ใช่คือเถ่าเด้เย็บอะไรรอค่ะงุ้มเอาเนาะ
ทำ
กุ้งตัวใหญ่ได้ลงเนาะ เดี๋ยวเขาไปคนหน่อย หาเก็บสิตรง ผักซีนะเจ๊ ผ่านแห้งตัว
อาทิตย์
เห็นทั้งหมด ก็ชายนอนอยู่ไม่อุ้มลูกนะ นอนโต๊ะ ไม่อุ้ม
ลุงพัน
อืมแล้วพอดีมันจะหายไม่ค่อยอุ้มลูก หลามเยอะ
ด่าง
มีภายหลายคน
บิ๊กขังบิ๊กแน่ ยังลูก อูเปียก
มากินข้าว
อูเปียกแล้วเหนียวจ้ะ
มากินข้าวมา เด้อข้าวเด้อ
จักกินยังดัง
อยากต้มไก่มันว่ะเรา
เออ กินต้มไก่เราทำจริงๆเออเออเพิ่นมากินข้าวนี่แหละ กินปิ้งปลากินต้มไก่วะ ปิ้งปลาอยากต้มไก่ก็อยาก อยากกินน้ำต้มไก่นะ
บอกไปว่าง่ายที่ต้มมันเป็น
อยากกินน้ำต้มน้ำเราน้ำต้มไก่
โต
แรงเนาะ ต้มไก่แล้วเผื่อพอไปไปมานอกเพื่อน กินหมักมีสองอย่างปลากับไก่นั่นแหละไก่ก็ต้องต้มได้ต้องปิ้งก็บ่ ต้องต้มมักสดน้ำย่ำน้ำมัน เอาปิ้งปลา
ทำหลายคน
คั่วเป็นแห้งอยากยำตอนนี้ไทยเป็นหอม
เมื่อ
มันเป็นพอขึ้น ไปแล้วพอขึ้นบ่ ขึ้นบ่ทองบ่
โอ้ยตก
ตั้งแต่เขาโจมตกอุ่งเลยไม่เกยว่าให้แม่โจมลูก
มากินข้าวนะ
เด้ได้พี่น้องไปความคลิปหน้านี่ก็จะตื่นแซวล่ะขอบคุณเบอร์ทุกคนคลิปนี้ก็แซ่บอะไร
นะ กินข้าวไว้
เบิ่งขึ้นน้อยๆกินน้อยๆนี่คุยใส่คุยใส่ยังไงไปแล้วพี่น้องเอ้ย
เร็ว
อืมให้แม่ไปแล้วคลิปนี้ก็ได้สบายดีพี่น้อง
เฮ้ยพี่น้อง มาไว้กินข้าวไว้